อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เครียดอะไรน่าเบื่อมากเลยอะ
ก็ฉันบอกว่าฉันเครียดอยู่ไงเป็นอะไรฟิล์มเป็นอะไรหรอเป็นอะไร
จะเครียดอะไรขนาดนั้นชีวิตอะไรมีให้เรื่องเครียดฉันก็เครียด
จำได้ไหมวันนั้นอ่ะฉันส่งรูปผู้ชายใน Tinder ให้ดูอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
สดสดสด
มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกประมาณ ช่วงวินาทีนั้นเรารู้ว่าเรารับเชื้อมามันดาวขนาดไหนอะคะ
เราจะอยู่ต่อไปไหวไหม เราจะเริ่มต้นยังไง พอเขาแจ้งผลเลือดเราว่า HIV เรามีการติดเชื้อ HIV เกิดขึ้นช็อกไปเลยค่ะตอนนั้นคือรู้สึกแบบจากแบบสว่างสว่างมืดวูบไปเลย
คิดจะฆ่าตัวตายไหม
วีนไหมวีนผัวไหมช่วงนี้
วีนมาก
ในกรณี HIV ล่ะคะ
ก็แค่นี้ค่ะหลอด
อ๋อไม่เยอะ
เจ็บไหม
อ๋อเครียดอ่ะ
โอ๊ยเครียดอะไรนักหนา
ถ้าหล่อนไม่เป็น moment แบบฉันหล่อนไม่เข้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เครียดอะไรน่าเบื่อมากเลยอะ
ก็ฉันบอกว่าฉันเครียดอยู่ไงเป็นอะไรฟิล์มเป็นอะไรหล่อนเป็นอะไร
จะเครียดอะไรขนาดนั้นชีวิตอะไรมีให้เรื่องเครียดฉันก็เครียดหล่อนก็เครียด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 กันไปหมด
ทำไมต้องวีนขนาดนี้ด้วยอ่ะอย่าเพิ่งจะไปไหนเนี่ยกูยิ่งเครียดอยู่เนี่ยฮะ จำได้ไหมวันนั้นอ่ะฉันส่งรูปผู้ชายใน Tinder ให้ดูอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
สดสดสด
อุ้ยตัวร้อนอุ้ยผื่นแดงขึ้นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคืออะไร
แล้วเนี่ยเป็นอะไรเห็นวีนตั้งแต่เปิด
อ๋อ อ๋อ เรื่องมากเรื่องเยอะตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ฮอร์โมนพุ่งพล่านมากจะวีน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 ตลอดเลยเนี่ย
ฉันตรวจ HIV หล่อนตรวจฮอร์โมนไหมดูเป็น
ฮะ ตรวจได้ด้วยเหรอฮอร์โมน
ตรวจได้แต่ก่อนอื่นเรามาเปิดรายการกันก่อนนั่งเปิดเลยละกัน
อ่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะหมวยรับหน้าที่อาสาเป็นเพื่อนที่ดีพาฟิล์มมาตรวจฮอร์โมนแล้วฟิล์มก็รับอาสาเป็นเพื่อนที่ดี
เป็นเพื่อนที่ดีพาหมวยมาตรวจ HIV
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
พริบตาแทนเจอรินคลินิกค่ะ
อยู่ที่จามจุรีสแควร์ชั้น 11 นะค่ะ
ใช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
พอดี่ว่าวันนี้จะพาเพื่อนมาตรวจ HIV ค่ะส่วนหนูจะมาตรวจฮอร์โมนค่ะเพราะว่าตอนนี้ฮอร์โมนสวิงมากแล้วเพื่อนก็เครียดเรื่อง HIV มากเลยต้องทำยังไงก่อนบ้างคะ
ใช่ค่ะ
รบกวนกดบัตรคิวแล้วก็รับอุณหภูมิทางด้านหน้านะคะยืนตรงจุดได้เลยค่ะ
ค่ะรับบัตรคิว
ไม่ต้องยื่นบัตรประชาชนด้วย
ใช้ชื่อกับนามสกุลหรือตัวย่อได้ค่ะ
คือตอนแรกอะหมวยก็เครียดเวลาเราจะมาตรวจจะรู้จักฉันหรือเปล่าพอตรวจเจอมาเขาจะแบบไปเมาหรือเปล่า
ค่ะข้อมูลที่ผู้รับมารับบริการที่นี่นะคะทุกอย่างเป็นความลับนะคะคนไข้ก็สามารถที่จะมั่นใจได้แล้วก็กล้าที่จะเข้ามารับบริการที่นี่นะคะ
อืมอุ่นใจอ่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อุ่นใจเนาะอุ่นใจ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องไปตรงไหนนะคะ
เดี๋ยวเชิญที่ลงทะเบียนเลยนะคะ เสียบบัตรได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยใส่ชื่อนามสกุลนะคะ ใส่เป็นนามแฝงก็ได้นะคะ แล้วก็เบอร์โทร
ค่ะ
แล้วก็ข้อมูลที่คนไข้สะดวกให้ค่ะ
ค่ะ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วัดความดันนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ
ปกติไหมคะ
ปกติค่ะเอานะคะชั่งน้ำหนัก
คือหนักกับ hairpiece ผมนะเนี่ย
หูหล่อนเท่าฉันเลยอ่ะนอกจากที่นี่ยังมารับบริการในการตรวจแล้วยังมีแจกถุงยางอนามัยฟรีด้วยนี่
กระเป๋า <laughs> แม่ใช้เยอะจริงๆเนี่ย เนี่ย นี่ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฉันถามเลยมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกประมาณม.2 ม .1
อุ้ยเร็ว
ม.1 จะขึ้นม.2
มาก
แล้วที่สำคัญไม่ป้องกันด้วย
อุ้ย
จริงๆยุคเราอ่ะ 90 นะอินเทอร์เน็ตมันยังเข้าไม่ถึงแบบ
ใช่ศึกษาข้อมูลโอ
ต้องมาปัด iPhone เปิด Google หาได้อย่างเงี้ยหรือว่าแบบมี่แม่ๆมานั่งไลฟ์สดให้ข้อมูลความรู้แบบนี้ไม่มีเลย
้ ใช ใช่ ใช่
ก็เลยแบบว้าย
ตามมีตามเกิด
มีผู้ชายมาจิกฉันเย่เย่มารุโกะฉันฉันก็เปิดกีให้เขา
เออ เย่ๆเลยโอ
ตามเลยพอครูสอนเรื่องเพศศึกษาเรื่องติด
้
HIV ติดเอดส์อย่างเงี้ยว้ายตายแล้วอาทิตย์ที่แล้วฉันเพิ่งโดนซ้ำมา
น่ากลัวเนาะ อืม
หลังจากตอนนั้นมาก็เลยสัญญากับตัวเองเลยว่าแบบฉันจะไม่พลาดแบบนี้อีก
แต่ก็
พลาดอยู่ตลอด
นั่นไงเห็นไหมล่ะ อ่ะไป
โอ้ยอันนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องนี้แหละที่เป็นห้องเชือดเธอเชือดเธอ
เชือดยังไงก่อน
เข้าไปเจอคุณหมอนี่ไง
ใช่
แล้วฉันขอเข้าไปด้วยนะ
ไม่เอาอาย
ไม่ได้เดี๋ยวเธอไปเป็นอะไรไปแล้วไม่มีคนดูแลเข้าไปได้ไหมคะคุณหมอ เอาไม่ได
ไม่ได้
้
ก็บอกแล้วมันเป็นแบบนิรนามจะเข้ามาฟังได้ยังไงมันเป็นส่วนตัว
โอ้ย โอ้ย ไม่โชคดีนะ
ถ้าสมมติฉันเป็นมาจริงๆอ่ะฝากรายการด้วยนะ
ได้ เดี๋ยวเราแอบฟัง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรพัฒน์บุญเรืองนะครับ เป็นแพทย์ประจำคลินิกสหคลินิกพิบตาแคงจรีนครับผม ในปัจจุบันเชื้อ HIV เองหรือที่ย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus เนาะ เป็นเชื้อไวรัสนะครับที่เข้ามาอยู่กับเราในร่างกาย ตัวไวรัสเองเนี่ยครับจะเข้าไปทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย จนทำให้เชื้ออื่นๆเนี่ยสามารถเข้ามาทำลายเราได้ในที่สุด ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีความเข้าใจผิดระหว่างเชื้อ HIV กับโรคเอดส์ เอดส์คือภาวะที่ตัวเชื้อ HIV เนี่ยครับเข้าไปทำลายภูมิคุ้มกันของเราจนภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไม่สามารถป้องกันโรคอื่น ๆ ที่จะมาทำร้ายเราได้ ยกตัวอย่างเช่นโรควัณโรคหรือเชื้อราอื่น ๆ คนที่มีภูมิคุ้มกันปกติเนี่ยครับจะไม่เป็นกัน ในปัจจุบันเนี่ยครับเราจะไม่เรียกมันว่าผู้ติดเชื้อ HIV ด้วยซ้ำ เราจะเรียกว่าผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV การที่เราพูดอย่างนี้ก็คือเราสามารถอยู่ร่วมกับมันได้จริง ๆ โดยที่มันไม่ได้มาทำร้ายอะไรเราเลย เรามียาต้านไวรัสนะครับที่สามารถกดเชื้อไวรัสได้ต่ำมากจนไม่สามารถทำลายภูมิคุ้มกันของเราได้แล้ว อายุขัยของผู้ที่ติดเชื้อ HIV หรือผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เนี่ยสูงมาก จะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคนี้ซะมากกว่า แล้วก็สำหรับเชื้อ HIV นะครับผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ถ้าเกิดได้เข้ามารับการรักษา แล้วก็มีความสม่ำเสมอในการกินยาต้านไวรัส เราจะสามารถกดเชื้อไวรัสนะครับให้ต่ำมากจนไม่สามารถมาทำ ลายภูมิคุ้มกันของเราได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV จะสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั้งหมด รวมถึงการมีบุตรก็ยังสามารถทำได้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริงและเกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยที่ลูกของเราก็ไม่ได้ติดเชื้อไปด้วย หมอขอแนะนำให้ทุกคนเข้ามาตรวจ แล้วก็จะได้รับการรักษาตามระบบนะครับ
เสร็จแล้ว
เออ
ต้องขอบคุณคุณหมอก่อนค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ
คุณหมอขอบคุณค่ะ
ได้ข้อมูลดีๆเยอะมาก แต่ตอนนี้ถามว่าจิตใจดีขึ้นไหมก็ดีขึ้น
50%
แต่ก็ต้องไปรอลุ้นที่ห้องเจาะ
ใช่ ไปต่อไปไปเจาะเลือด
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมาตรวจห้องนี้แล้ว อันนี้คือห้องเชือดจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยเขาเป็นแล้ว
อ๋อเจาะเลือดต้องประมาณกี่ซีซีคะ
แล้วแต่ว่าตรวจอะไรอะ
ในกรณี HIV ล่ะคะ
ก็แค่นี้ค่ะ
อ๋อไม่เยอะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย ฉีดโบท็อกเจ็บกว่า
พับแขน
ฉีดโบท็อกเจ็บกว่า ขอบคุณค่ะฟิล์มจะเอาเลือดไปตรวจ
เรียบร้อย
วีนไหมวีนผัวไหมช่วงนี้
วีนมากช่วงนี้เพราะว่าฮอร์โมนไม่ได้แบบทั่วถึงเนี่ย
อ๋อเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเรียบร้อยแล้วต่อไปของเพื่อนฟิล์มอ่ะดูดที่สะโพกได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้
สะโพกอะไรล่ะสะโพกมีแต่ซิลิโคน
โชว์หน่อยโชว์หน่อยไปรอผลเหรอ
ยังไม่ approve จะต้องรอ 100% ก่อน
โอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรหล่อนตรวจฮอร์โมน
ฉันก็กลัวฮอร์โมนฉันตกนี่โอ้
ตกเราก็เพิ่มได้แต่ฉันนี่สิเนี่ยทั้งนี้ฉันทั้งฮอร์โมนตกด้วยทั้งเครียด HIV ด้วยเนี่ย
ค่ะและตอนนี้นะคะทางรายการเรื่องเล่าสาวสองได้รับเกียรติจากทางแทงเจรินพริบตาคลินิกนะคะได้สัมภาษณ์ผู้ที่ติดเชื้อ HIV ค่ะ
แล้วก่อนอื่นนะคะขออนุญาตเรียกเป็นนามสมมุตินะคะน้อง A นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะก็ถือเป็นเรียกว่ามาให้ข้อมูลความรู้เพราะว่าเชื่อว่าอีกหลายคนที่ติดเชื้อในประเทศไทยแล้วในกลุ่มของ LGBT เนี่ย
ค่ะ
บางคนยอมรักษาเองก็มี
ใช่น้องเอทราบว่าตัวเองติดเชื้อตั้งแต่ตอนไหนคะ
ที่เรามีอาการแสดงออกมาว่าเรารู้สึกไม่สบายมีไข้แล้วก็มีผื่นขึ้นแล้วเรากินยาพาราเรื่อยๆแล้วมันไม่หายเราก็เลยรู้สึกว่ามันผิดปกติเราก็เลยอยากจะมาตรวจเลือด
ตอนนั้นตกใจไหมว่าทำไมเราเป็นไข้ตลอดเลยเรามีผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้ไปหาในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ยังไม่ถึงขนาดตกใจ
เพราะเราคิดว่าเราเป็นไข้เฉยๆใช่ไหมคือเป็นไข้แบบนี้นานไหมคะ
ก็ 2-3 อาทิตย์อะค่ะ
โอ้นานมาก
นานเหมือนกันเนาะปกติคนเราเป็นไข้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 วันก็จะดีขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะแล้วกินพาราปกติมันก็ต้องหายแล้วก็ดีขึ้นแต่ตอนที่เป็นคือพอหมดฤทธิ์ยาพาราแล้วก็มีอาการไข้มาอีก
วันที่เราคิดว่าน่าจะไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดาแหละทำไมต้องตัดสินใจมาตรวจเชื้อ HIV เลยอะคะ
คือเราก็ search เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตอะค่ะว่าอาการแบบนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเห็นว่ามันก็อยู่ในข่ายที่น่าสงสัยว่ามันเหมือนอาการของคนที่เป็น HIV ได้อย่างเงี้ยค่ะ
วันที่ตัดสินใจชัวร์ๆและเข้ามาตรวจวันนั้นเป็นไงบ้างคะน้องเอ
วันที่เข้ามาก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วพอมาเจอทีมงานของคลินิกแทนซารีนะคะที่เป็นสาวประเภท2ด้วยกันเราก็รู้สึกแบบมั่นใจขึ้นแล้วการให้บริการของเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับเราเราก็เลยรู้สึกแบบความกลัวหายไป ค่ะพอเขาแจ้งผลเลือดเราว่า HIV เรามีการติดเชื้อ HIV เกิดขึ้นช็อกไปเลยค่ะตอนนั้นคือรู้สึกแบบจากแบบสว่างสว่างมืดวูบไปเลยอะค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาจับมือเราแล้วก็บอกว่านั่งให้สบายใจก่อนนะใจเย็นๆก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงวินาทีนั้นเรารู้ว่าเรารับเชื้อมามันดาวขนาดไหนอะคะ
เราจะอยู่ต่อไปไหวไหม เราจะเริ่มต้นยังไงเราจะเริ่ม คือเครียดแบบสุดแล้วก็ร้องไห้วันนั้น
คิดจะฆ่าตัวตายไหมคะ
ก่อนที่จะเจาะคือคิดอยู่แล้วว่าถ้าติดเชื้อมาเนี่ยก็จะไม่อยู่แต่ก็ได้เจ้าหน้าที่ของคลินิกพูดให้เราเข้าใจว่าคือณตอนนี้เรากังวลเรื่องอะไรคุยกับเจ้าหน้าที่เราก็รู้สึกเคลียร์ความเครียดของเราออกไปในส่วนหนึ่งเราก็ได้รู้ว่าการที่เราคิดว่าเราไม่อยากอยู่เนี่ยเป็นความคิดที่ผิดการที่เรารู้ผลเร็วเราก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้
แทงจรินคลินิกเนี่ยแนะนำเบื้องต้นหรือว่าการรักษายังไงบ้างคะ
เขาก็แนะนำเราเรื่องการตรวจเลือดเพิ่มเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเริ่มยาต้านไวรัส
ก็จะได้รับเป็นยาต้านไวรัสใช่ไหมคะ
ใช่เขาแจ้งว่าจะให้ยาต้านไวรัสถ้ากินยาเร็วแล้วเรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยสามารถใช้ชีวิตกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมอยู่ในสังคมได้เหมือนเดิมเราอาจจะต้องมีการตรวจสุขภาพอยู่ตลอด ช่วงเริ่มยาครั้งแรกเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายเราก็เลยรู้สึกเบาใจขึ้น แล้วถ้าเราจะรักษาที่คลินิกแทนเจอรีนต่อทางคลินิกเขาก็จะแจ้งว่าอาจจะมีค่ายาต่อเดือนเท่านี้เท่านี้เขาจะแจ้งค่าใช้จ่ายของเราเลยว่าเราพอที่จะจ่ายไหวไหม พอเขาแจ้งมาว่าค่ายาต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 1,100 1,200 ต่อเดือนเราก็โอเคที่จะจ่ายยาที่นี่รับยาที่นี่
รับการรักษาจากแทงจรินนี้มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ถ้านับจากที่รู้ผลก็น่าจะประมาณ3 ปีได้แล้วอะค่ะ
แข็งแรงมากปกติ
แข็งแรงเยอะเหมือน
แล้วทางคุณหมอก็แจ้งว่าถ้าเรากินยาแบบมีวินัยตรงเวลาสม่ำเสมอเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ยันอายุ50 60 70 ปีเท่าเทียมกับคนที่ใช้ชีวิตทั่วๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
ก็หลังจากที่ตรวจเสร็จเราเริ่มพอจะมีแบบกำลังใจและกลับไปคุยกับคุณแฟนยังไงคะ
กว่าจะตัดสินใจที่บอกแฟนเนี่ยก็เกือบเดือนนะคะเพราะว่าก็คิดแล้วคิดอีกว่า เราจะโดนเขาตีไหมเราจะโดนเขาทำร้ายไหมเขาจะรับกับผลเลือดเราได้ไหมแล้วถ้าเขาตัดสินใจจะมาตรวจเนี่ยถ้าผลเลือดเขาไม่เป็นแล้วเราติดมาจากใครพอตัดสินใจที่ได้ไปบอกแฟนแล้วเนี่ยแฟนได้มาตรวจแฟนก็ตรวจเจอ HIV เหมือนกันจากที่เขาไม่คิดว่าเขาจะเป็นเหมือนกันเขาก็ได้เข้าถึงยา
สุดท้ายนี้อยากให้น้องเอฝากนิดนึงให้กับผู้ชมทางบ้านว่าติดเชื้อแล้วทำยังไงเป็นยังไงแล้วก็ทำดูแลตัวเองยังไงมีการป้องกันยังไงบ้าง
อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าการที่เราคิดว่าเรามีเพศสัมพันธ์แค่คนเดียวแล้วเราคิดว่าเราไม่น่าจะเสี่ยงการที่จะติดเชื้อ HIV หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่ให้คิดว่าการตรวจ HIV เหมือนเป็นการตรวจไขมันตรวจน้ำตาลอย่างน้อย 6 เดือนมาตรวจสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไม่ต้องเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อ HIV หรือต้องมากินยาต้านไวรัส
ฟิล์มกับหมวยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณเอแล้วก็ผู้ติดเชื้อ HIV นะคะทุกคนนะคะให้มีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไปนะคะแล้วก็เข้ามารับการตรวจร่างกายแม้ว่าเราจะคิดว่าเราเสี่ยงไหมหรือว่าไม่เสี่ยงก็มาตรวจร่างกายเป็นประจำอย่างน้อยกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แทงเจรินคลินิกแห่งนี้นะคะหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายแท้ก็มาที่พริบตาคลินิกนะคะก็จะทำให้เรารู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างนะคะมีเสี่ยงแค่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองต่อไปได้นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเอด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลความรู้นะคะและการรักษาด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ เรามาดูกันว่าใครจะเจอแจ็คพอตเป็นกำลังใจให้เพื่อน สู้ๆฉันไม่ทิ้งหล่อนฉันบอกเลยฉันจะอยู่กับหล่อนตอนนี้มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมันอยู่ได้ร่วมกันได้แต่ห้ามมีเพศสัมพันธ์กันแค่นั้นเอง
ถ้าเป็นมาทำยังไงอะ เอา
โชคดีนะ
ผลเป็นไงบ้างคะ
ผลของคุณหมวยออกมาแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับตอนนี้คุณหมวยไม่ได้ติดเชื้อนะครับ
ค่ะ โอ้
แต่ว่ากระบวนการก็ยังไม่จบจากการซักประวัติเนี่ยคุณหมวยไปเสี่ยงมาถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผล HIV ในวันนี้ถึงแม้จะเป็นลบแล้วก็ยังจะต้องรับยาฉุกเฉินที่ชื่อว่ายาเป๊ป
ยา PrEP ตรงนี้ช่วยได้ยังไงคะจริงเหมือนได้ยินเรื่องยา PrEP แบบมาเยอะมาก
ยาตัวนี้มันเป็นยาต้านเนาะมันมี3ตัวยาอยู่ในเม็ดเดียวซึ่งถ้าเกิดมารับประทานได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่อะครับก็จะสามารถยิ่งป้องกันโรค HIV ให้เข้าสู่ร่างกายได้น้อยลงคือช่วงเวลาที่ควรจะมารับเนี่ยครับควรมารับก่อน72ชั่วโมงก็คือประมาณ3วันเนาะแต่ว่ายิ่งมาเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นครับสมมติว่าเมื่อคืนนี้เกิดพลาดขึ้นมารุ่งเช้าเรามาได้เลยยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีการกินยาตัวนี้ก็จะกินทุกวันเวลาตรงกันเป็นเวลา28วัน
ค่ะ อืม ค่ะ 28วันเลยก็เสร็จก็ประมาณ1เดือน
ถูกต้องครับ
ต้องกินหลังจากที่เราไปเสี่ยงมา
ถูกต้องครับ
ตัวนี้ช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์คะคุณหมอ
ตามงานวิจัยก็ยังมีเป็นยาสูตรเก่าตอนนี้เราเป็นยาสูตรใหม่แล้วนะครับกันได้ประมาณ
ค่ะค่ะ
80% ครับผม
มีเอฟเฟกต์มีอะไรไหมคะสำหรับยา PrEP เนี่ยค่ะ
ประมาณ 3-4 วันแรกคนที่มารับบริการส่วนใหญ่จะบอกว่ามีอาการคลื่นไส้มีผะอืดผะอมกินข้าวไม่ค่อยได้แต่ว่าอาการก็จะหายไปเอง
อืม แค่ 3-4วันเอง
ประมาณ 3-4 วันแต่ว่าจริงๆแล้ว side effect ก็บางคนอาจจะมีช้ากว่านี้เนาะประมาณ1 อาทิตย์แล้วค่อยหายไปก็มีได้
ค่ะ โอ้ยดีใจ
ครับยินดีด้วยคุณหมวย
<laughs> ดีใจค่ะ
อุ้ยหมวยอุ้ยเอาดีๆ
ฝากรายการด้วยนะจริงๆไม่น่าพลาดเลยไม่น่าพลาดไปกินส้มตำกัน
อุ้ยหมวยใจเย็นๆ ทำไมเพราะว่า คือหนูเป็นยังไงบ้าง
ผมขอบคุณหมวยปกติดีครับ
ก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนได้ข้อมูลความรู้ไปแบบแน่นๆเลยนอกจากที่เราจะรับทานยาเพรพคือยาเพรพมันเป็นการรักษาที่แบบหลังจากเราเสี่ยงแล้วอ่ะก็รักษาง่ายๆอย่าลืมใส่ถุงยางอนามัยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ
บอกตัวเองด้วยคุณหมอสอนเตือนให้หน่อยนะพูดยากมากหนูบอกกี่รอบก็สดตลอดเลยงงมากวันนี้เตรียมรถกระบะมา2 คันจะมาใส่ยาเพรพให้เพื่อน ให้เพื่อนไปกินเต็มที่เลย
ไม่เอาแล้วเราต้อง safe เราต้อง safe นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะแล้วก็แทงจรินคลินิกค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะมาตรวจ HIV แบบเราหรือว่าจะมาตรวจฮอร์โมนก็ได้สำหรับสาวประเภท2นะคะสามารถมาได้ที่แองเจรีนคลินิกหรือว่าพริบตาคลินิกนะคะอยู่ที่จามจุรีสแควร์ชั้น 11 นะคะใครที่สนใจก็สามารถที่ติดต่อเข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยเราจะทิ้ง contact ไว้ให้นะคะ
ค่ะแล้วพบกับพวกเราใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยโล่งมาก ขอบคุณคุณหมอค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม